สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวสิ่งนี้กันนะครับผมมันก็คือเครื่องซีลนะครับผมเป็นเครื่องซีลสุญญากาศ ไว้สำหรับแบบว่าเก็บของเพื่อให้ของสดได้อยู่นานนะครับผมเนี่ยเพิ่งได้มาเลยยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่า ข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็มันทำงานยังไงใช้ดีไหมแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกันครับผมโอเค go อันนี้มีถุง แถมมาด้วยนะครับผมเป็นถุงสำหรับ การ ซีลแบบสุญญากาศโดยเฉพาะเลย แถมมา10 ใบ อันนี้เป็นคู่มือ มีหลายภาษามากแต่ไม่มีภาษาไทย โอเค ผมใส่ไฟ อันนี้คือเครื่องซีลสุญญากาศ Vacuum Sealer โอเค มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องไว้ตัดถุง เปิดมา โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะซีลตรงนี้มันก็จะมีปุ่มนะ ก็มีหลายโหมดครับมี Vacuum อันนี้ซีลก็คือซีลอย่างเดียวซีลข้าวสารนะ อันนี้ wet ก็คืออาหาร ก็คือของเปียกมั้ง อันนี้แห้งแล้วก็อันนี้ปุ่ม stop นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ก่อน นี่นะครับ ตัด สมมติว่าเราจะเพราะมันยาวไปใช่ไหมสมมติเราก็ตัด โอเค ตัดได้ดีไม่มีปัญหาครับผมเราลองเปิดเครื่องกัน ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะเดี๋ยวสิ่งที่เราจะลองซีลสุญญากาศดูก็คือ เป็นบรอกโคลีนะครับผมซื้อมาทำกับข้าวแต่ว่า หัวมันใหญ่อะเยอะ น่าจะกินไม่หมดในทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งหนึ่ง มาลองซีลดูจะได้ เก็บไว้กินทำกินคราวหน้านะครับผมเพื่อรักษาความสด โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เปิดฝา ก็ ปิดฝาเอากดครับมันจะมีปุ่มเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะเด้งออกนิดนึง ก็คือล็อกแน่นอันนี้มันเป็นผักนะครับเป็นของสดถือว่าเป็นเวทนะ เริ่ม โอเค เรียบร้อยครับผม แล้วก็กดตรงนี้ ล็อก เปิดล็อก ว้าว เจ๋งมาก ซีล เสร็จแล้ว นี่เขาบอกว่าอีอ่านหนูบอกว่าให้เว้น สมมติเราจะมีอะไรมาซีลต่อให้เว้น20 วินะ โอเคครับผมต่อไปจะเป็น อันนี้เป็นหมู3ชั้นสไลด์นะ ผมลองซีลดู เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม โอเค ปิด อันนี้ก็เป็นของอาหาร สดนะครับ ของสดก็ถือว่าเป็นเวทเหมือนกัน โอเค ลองดู เสร็จ โจ๊ะ ครับผม เรียบร้อย ร้อยจ้า 3ชั้นสไลด์ โอเค ทีนี้เรามาลองเป็นถุงขนมนะ เวลาเรากินไม่หมดเนี่ย ก็จะได้ลองซีลเก็บไว้ อันนี้จะซีลอย่างเดียวนะครับผม ซีลอย่างเดียวก็จะใช้โหมดนี้นะ โอเค เริ่ม มันก็จะนับถอยหลังใน 15 วิ ทำการซีล ไม่มีการดูดอากาศออก โอเค เรียบร้อยครับผม ดูซิเป็นยังไงบ้าง ก็ ซีลออกมา เป็นไงบ้าง โอเค เรียบร้อยครับ ปิดสนิทเลย ใช้ได้ นี่ขนมเราเก็บไปกินคราวหน้าต่อได้นะครับผม เยี่ยมเลย เดี๋ยวเรามาลองซีลขนมปังกันนะครับผม ก็จะดูดเป็นสุญญากาศด้วย แล้วก็ ทำการซีล ล็อก ขนมปังนี้ก็น่าจะเป็น เวทนะ โอเค เริ่ม เสร็จแล้ว โอเคครับผมสุญญากาศเรียบร้อย ขนมปังนี้ผมว่าอาจจะ ดูดเยอะไปหน่อยเลยว่ะ มันก็โอเคนะ แต่ว่า อันเนี้ยคือ เป็นการ กดแมนนวลนะ ก็คือกดแล้วเราเลือกระดับได้เองเลยว่าจะให้มันดูดเยอะแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราลองซีลขนมปังดูแบบอีกทีหนึ่งแบบว่า กดเองว่าให้มันดูดแค่ไหน 20 วิหรือยังเนี่ย น่าจะ 20 วิแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลอง อันนี้นะครับผมก็คือดูดเองนะ กดค้างหรือเปล่า ก็จะ อ๋อกดค้างพอปล่อยมือก็จะหยุดดูดนะครับผม แล้วดูดอีก ผมว่าเท่านี้กำลังดีสำหรับขนมปัง อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค พอเราได้ที่โอเคแล้วเราก็ซีลครับกดซีล โอเคเรียบร้อยครับผม นี่ เราก็จะได้ ซีลขนมปังอันนี้แบบซีลเองนะ ครับผม ก็ เทียบกันอันนี้ กดแบบ เวทนะ ดูดซะแห้งเลย แห้งเชียวอันนี้ดูดแบบ ดูดเอง กะเอาเองครับผม ตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดเรา ดูด ซีลสูญญากาศเนี่ยดูด อะไรที่มันอาจจะมีน้ำเป็นส่วนผสม หรือแบบ เนื้อที่ยังมีน้ำอยู่เนี่ยครับบางทีมันดูดเนี่ย มันอาจจะดูดเอาน้ำบางอัน นิดนิดหน่อยหน่อยออกมาด้วยนะครับผมตรงนี้มันก็อาจจะมีน้ำขังอยู่นะตรงนี้มันเป็น ตัวล็อกเราสามารถถอดชิ้นเนี่ยไปล้างได้ โอเคเราก็ถอดนี้ไปล้าง ตรงนี้ก็ถอดออกได้นะครับผม ตัวฟองน้ำเนี่ย สมมติมันเปียกเนี่ยถอดออกก่อน ล้าง แห้งแล้วเราก็ กลับมาใส่ใหม่ เราก็กรอกกลับเข้าไป จะเป็นตัวล็อกนะ แล้วก็เอานี้เสียบกลับเข้าไป โอเค ก็ ผ่านไปแล้วนะครับผมกับการทดลองใช้งานผมรู้สึกว่าอันเนี้ย น่าจะมีตั้งนานแล้วอ่ะ จะได้เก็บของไว้ได้นานๆนะครับโดยรวมแล้วก็ใช้งานง่ายครับ ดูดีครับเครื่องก็ดูดี โดยรวมแล้วก็ชอบมาก <laughs> ถือเป็นของใช้ในครัวเรือนที่น่าจะมีกันไว้นะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปนะ ก็ไปลองสั่งซื้อกันมาดูได้ครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยละ สำหรับการรีวิวแกะกล่องใช้งาน เครื่องซีลสูญญากาศตัวนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย